6:53 นาทีนะครับมาติดตามชมข่าวเช้า NBT News กันต่อครับ
ครับ
มาเริ่มต้นด้วยข่าวนี้ดีกว่าเมื่อวานนี้ก็เห็นภาพกันไปแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับในกรณีที่ท่านฮุนเซนครับสมเด็จ
ค่ะ
อา
ฮุนเซนเดินทางมาเยี่ยมอดีตนายกทักษิณชินวัตรแล้วก็ตอกย้ำความสัมพันธ์ครับแน่นแฟ้นกันมาเขาเป็นเพื่อนกันมายาวนานนะ
อืม ครับ
32 ปี
ค่ะ
แล้วก็ไม่เขาบอกแบบนี้ว่าไม่ได้คุยกันเรื่องการเมืองเลยครับแล้วก็บอกว่าชวนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบินไปเยี่ยมกัมพูชาในช่วงวันที่ 14-15 มีนาคมนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับนี่แหละครับ
โอ้โฮ กองทัพ
กองทัพผู้สื่อข่าวเต็มหน้าบ้านจันทร์สองล่าเหมือนเช่นเคยครับ
ครับ
ภายหลังมีขบวนรถของสมเด็จฮุนเซนครับอดีตนายกกัมพูชาเนี่ยได้เดินทางมาที่บ้านจันทร์สองล่านะครับหลังจากเยี่ยมท่านนายกทักษิณเรียบร้อยพอเยี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยมีการโพสต์ Facebook ด้วยคุณผู้ชมรู้ไหม ติดตามท่านได้นะท่านสมเด็จฮุนเซนท่านมี Facebook
ครับ
เป็นภาษาอังกฤษสมเด็จฮุนเซน of Cambodia นะครับ
โดย Siri ใช่ไหมเนี่ยเสียง
ค่ะ
เสียงโดยซิริเองแล้วก็มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาเขมรนะภาษากัมพูชานะครับท่าน
ครับ
ค่ะ
สมเด็จฮุนเซนก็มีการถ่ายภาพกับคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็มีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารร่วมเฟรมอยู่ด้วยนะครับ สำหรับใจความสำคัญนะครับก็คือแบบนี้ที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ลงในเพจ Facebook บอกว่า อันนี้เขาแปล translate นะ
ครับ
ค่ะ
ฉันมาเยี่ยมบ้านแห่งการผูกพันณเมืองกรุงเทพออกจากสำเนียงสิริหน่อย
อื
ค่ะ
นะครับจะแปลตรงตัวประมาณนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือเขากด
ม
translate ไว้แล้ว
อา
นะฮะเป็นภาษากัมพูชามาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นภาษาไทยแล้วอ่านให้ฟังฉันมาเยี่ยมบ้านแห่งการผูกพันณเมืองกรุงเทพท่านทักษิณแม้จะเจ็บป่วยได้เราเป็นพี่น้อง กับการมีส่วนร่วมของอุ๊งอิ๊งลูกสาวคนเล็กและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เช่นกันเพื่อเสริมสร้างความผูกพันมิตรภาพของฉันส่วนอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเยี่ยมชมกัมพูชาผมแปลง่ายๆถ้าฟังแบบสิรินี่อ่านไม่รู้เรื่อง
งง
ก็
งงๆ
แน่นอน
คือท่านมาเยี่ยมคุณทักษิณเนี่ยเป็นเหมือนว่ารื้อฟื้นความสัมพันธ์ความผูกพันที่มีมายาวนานแล้วก็เมืองกรุงเทพเนี่ยท่านก็เคยมาบ่อยแล้วก็นะครับมาร่วมไม้ร่วมมือกันแม้ท่านทักษิณจะเจ็บป่วยอยู่ก็มาเยี่ยมในฐานะเพื่อนในฐานะพี่ในฐานะน้องแล้วก็อยากจะชวนคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปเยี่ยมกัมพูชาไปเยือนกัมพูชาในวันที่ 14-15 มีนาคมนี้ซึ่งอดีต2นายกทั้ง2ประเทศเนี่ยก็เขาบอกว่าไม่ได้พูดคุยทางการเมืองนะครับหลายคนจับจ้องไงว่าเอ๊ะมีการพูดคุยทางการเมืองไหมแต่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นการฟื้นความทรงจำในรอบ
อืม
32 ปีที่เขามีมิตรภาพเป็นเพื่อนกันมายาวนานนะครับตั้งแต่ปี 1962 นู่นเลยครับแล้วก็นะครับเขามองคุณทักษิณเป็นเหมือนพี่ชาย
ครับ
มองคุณอุ๊งอิ๊งเป็นเหมือนหลานสาวนะครับก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อการมาเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยประมาณนี้แหละผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่าสำหรับการเดินทางมาประเทศไทยของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนหรือว่าสมเด็จฮุนเซนประธานองคมนตรีของกัมพูชา
ค่ะ อืม ค่ะ
อดีตนายกกัมพูชาเนี่ยใช้เวลาอยู่บ้านจันทร์สองล่าประมาณ 2 ชั่วโมง ก่อนที่จะเดินทางกลับในเวลา 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมง คือท่านมาถึงตอนเช้าเมื่อวานนี้ท่านมาเครื่องบินส่วนตัวใช่ไหมฮะแล้วก็นั่งรถเบนซ์ออกจากสนามบินแล้วก็มาที่บ้านคุณทักษิณนี่แหละนะครับ